กูไม่กูยังพูดได้ปกติป่ะนะ ยำยาตี ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนาย
เยอะไหมล่ะ
ฮัลโหลเพื่อน ฮัลโหลเพื่อน
ไม่เดี๋ยว
ฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อน
นี่ไงเจอแล้วข้างล่าง
นี่ไงมานี่ไงเจอแล้ว
อุ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่
มั่วนี่หว่า
ฮัลโหล
ไม่ใช่อ่ะ
เดี๋ยวก็เจอ
ใส่
ไม่มีไมค์หรอ
นี่หรือเปล่า
ได้ยินเราไหม
ใส่ปีกอะ
ได้ยินเราไหมฮัลโหล
ตัวเล็ก
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยินเราไหม ได้ยินไหม ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยิน
โอเค โอเค เทสเสียงแล้วไง แล้วแบบนี้มันทำให้ทำอะไรอ่ะ คุยเหอะมึงจะให้กูมาจีบเด็กมึงเป็นปัญญาอ่อนเถอะไอ้เหี้ย คุยกูจะหาคนเล่นเกม
นี่ไงมาแล้วนี่ไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่คนนี้
ก็พี่คนนี้ไม่ใช่หรอ
ไม่
หรือพี่คนนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาตัวจิ๋ว
กูจะหลุดไอ้เชี่ยคือมันคุยกันจริงๆจังๆเลยเนี่ย ทุกคนแชท จีบกันไหมเนี่ย
อะไร ตัวเล็ก
เยสตัวเล็กเยสเยสตัวเล็ก เยส เฮียสมองแกสัตว์
ตัวเล็ก
เยสตัวเล็ก เยโด อย่าลืม งะ อาลืมจ้า สวัสดี สวัสดี ดีละไหม ไง
ดีครับดีครับใช่ตีสามเต้าไหมครับ
อายุ23
เฮ้ย เฮ้ย
ว้าว สาวมหาลัยนี่นา
เฮ้ย
อะไรเท่าไหร่มปลายใช่ไหม
ใช่อยู่ม.6ครับ
อืมอีกนิดเดียวก็จะเป็นสาวมหาลัย
เออ ก็น่าจะใช่นะคะ
<laughs>
ปีนี้ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะจบหรือไม่จบ
จบสิ
อีกคน23อีกคนสาวเด็กมปลาย
แม่บอกว่าถ้าไม่จบออกมาเลี้ยงควาย
เป็นการลงทุนที่ดี
ถูกควายตัวเป็นล้าน
ใช่
ไม่เห็นเราเขาจะเห็นยังไงเราอยู่กำแพงนี่
แล้ววันนี้พี่สาวไม่มีเรียนเหรอคะ
โนไม่มี
อะไรนะ
พี่คิดถึงเหรอ
เดี๋ยวไอ้ชิ้นนี่มาแล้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 ว ตัวเล็กตัวเล็ก
อะไรนะ
ว่า ว่า
ว่าอะไรของพี่
Thank you นะครับ การ์ตูน
ว่าไง
การ์ตูนครับ
ครับว่าไงครับ
คนนี้ กินน้
เรียกทำไมครับเรียกแล้วไม่พูด
ไม่มีอะไร
ไหวปะเนี่ย
ำคือเขาปล่อยลมแล้วก็ไป
ถูกพี่คนเดียวเขาขอไอจีด้วยนะอย่าไปพลาดท่าให้เขานะ หนูโดนมาแล้ว หนูโดนมาแล้ว
ทำไม เขาส่ง
โดนทุกคน
มังกรมาให้ดูเหรอ
โดนทุกคนพูดงี้ดีกว่า หนูดูเขามาพักใหญ่แล้ว
คือแมปมันไม่มีอะไรเลยใช่ไหมทุกคนชัด
ใช่เขาส่งไอจีเพื่อมาส่งมังกรมาให้ดู
โอ้ กว่าจะเป็น
แล้วมันการที่เราออนอยู่ในที่เนี้เราได้อะไรอ่ะทุกคน
ไม่ใช่
อะไร
อันยองฮาเซโย ไม่ใครมันดังแล้ววะ อันยองฮาเซโย
คือแบบว่า
ดี
น่ารักจังเลยอะ
ดูไอ้เสี่ยวนะ
นี่ค่ะ
แว่นน่ะ
ไปดูไอ้เสี่ยวนี่เนี่ย
มาปานี้
ไอ้เสี่ยวเนี่ย
ใช่
หรอ
คนก็น่ารักนะ
โอ้ย ของแท้แหละเอาวางโน่นหนึ่ง
อะไรนะ
เชื่อละ
โอเคครับ ไม่เป็นไรนะครับ พร้อมอยู่ข้างๆเสมอ
สุดยอดว่ะ สุดยอดว่ะ ไอ้เชี่ยนี่มันสุดยอดจริงๆเว้ยไอ้เชี่ยน่ะ ไอ้เชี่ยนี่มันสุดยอดจริงๆเว้ย
ครับ
ฮัลโหล
ตัวเล็ก
ฮัลโหล
อ้าวอ้าวแล้ว
ฮัลโหลไฮไฮ
ตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อย ตัวน้อยอยู่นิ่งๆ ตัวน้อยขึ้นมา
ขึ้นยังไงอะ
อุ้ย อาจารย์ตัวเล็กตัวน้อยด้วย
ตัวน้อยกดขึ้น
พี่หนูเล่นไม่เป็นหนูเพิ่งเล่นแบบนี้ครั้งแรก
เต็มไหม
ไม่มีใครเห็นกู
พี่เรียกน้องผมตัวเล็ก
ไม่มีใครเห็นกู
เนี่ยพี่ น้องผมอาจจะตัวเล็กนะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
มันอุ้มไปแล้ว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  เฮ้ยมันอุ้มไปซอยอุ้มไปซอยเฮ้ยมันจะอุ้มไปซอย ไอ้เหี้ยนี่จะอุ้มไปซอย อุ้ยมันมีคนแบบนี้จริงๆด้วยด้วย
ราชา ติดไปไหนละรอดิ
ที่ไล่ถามคนอื่นไปทั่วอะไรเงี้ยขอไอจีขออะไรเงี้ย
ไปโดนเหมือน
เพื่อหวังบางสิ่งบางอย่างอะไรเงี้ย แล้วก็ชมไปเรื่อยอ่ะ
นอนกัน
นอนยังไงอะ
นอน
ก็ยื่นหน้ามาดิ
ดีจริง ยื่นหน้าไปดี
อ๋อ
แล้วมันนอนกันหมดเลย <laughs> กูแล้วกูนอนคนเดียวแล้วแม่งนอนกันหมดเลยไอ้สัตว์ โว้ยเอ้ย ดีแล้วที่กูเปิดที่กูไม่อยากเปิดไมค์หรือว่าอะไรเงี้ยเอ้ยมันเอาอีกแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้วไอ้นี่มันเอาแล้ว ไอ้นี่มันได้แล้ว ได้ที่แล้วไอ้นี่ได้ที่แล้ว เดี๋ยวนี่ได้เป้าหมายแล้วตามแล้วไอ้นี่ได้ไอ้นี่ตามแล้ว
เนี่ยคนนี้ขนมโลกนอนระบาด
มันไปแล้ว
เนี่ยนะครับ
มันไปแล้ว
ฮะ
ไอ้เชี่ยแมปเอาหวังไอ้เหี้ย คุยเลยจะเชื่อ แม่งมีแมปเอาหวังด้วยไอ้สัตว์ มันมี map ไหนมาที่มันเปิดไมค์ได้ครับทุกคนเราจะรู้ได้ไงว่า map ไหนเปิดไมค์ได้ map ไหนเปิดไมค์ไม่ได้ มีใครบอกพี่ได้ปะ
ติดสินบน10 บาท อาตี๋เวอร์ชั่น Roblox
ก็เฮียไม่ใช่กูไอ้ควาย